กราบสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะคะ กับคนบ้าหวยรวยแน่นอน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามบ้าง ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะจ๊ะ เวลาทางช่องนะคะ มีข้อมูลดีๆ จะได้ไม่พลาดนะคะ ข้อมูลดีๆที่ทางเราได้นำแบ่งปันในทุกๆวันแน่นอนจ้า ก็สวัสดีนะคะ เช้าวันเสาร์นะที่เก้า มกรานะคะ ซึ่งเป็นตรงกับวัน วันอะไรคะ วันเด็กนะคะ แต่วันนี้เราต้องอยู่บ้านนะคะเนาะอ่ะหลายๆท่านก็หาควรหากิจกรรมนะคะ อะไรเล่นๆนะคะ ให้กับครอบครัวนะ จะได้มีความสุขนะคะ แล้วก็คุณแม่นะคะ ก็อย่าลืมนะคะทำกับข้าวอร่อยๆให้คุณลูกนะคะ ได้รับประทานเนาะ อยู่กันเป็นครอบครัวนะคะเนาะ อยู่บ้านนะคะ ไม่ต้องมีเพื่อนฝูงนะคะ ณ จุดนี้นะคะ <laughs> เนาะ เราก็ต้องปลอดภัยแล้วก็ไปไหนมาไหนนะคะ ก็อย่าลืมเที่ยวได้นะคะ แต่ต้องสวมแมสด้วยนะคะ แล้วก็ ติดนะ สวมแมสเสร็จพกเจลแอลกอฮอล์ไว้ด้วยนะคะ ไว้เช็ดมือนะคะ ความสะอาดเรานะคะ ในทุกๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะการกินหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าทำกินดีที่สุดและปลอดภัยที่สุดค่ะ เนาะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ มีการคำนวณมาเพิ่มเติมนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์ใช่ไหมคะ ก็มีมาเลเนาะ ก็เพิ่มมาเป็นหนึ่งการคำนวณก็เป็นหกการคำนวณอาจจะยืดยาวนิดนึงนะคะ แต่ก็ฝากพี่ๆนะคะ รับชมกันให้จบนะคะ หนูดูหนูให้ด้วยใจรับชมไปด้วยกันนะจ๊ะวันนี้เนาะอ่าเป็นตรงคอนเซปต์เหมือนกันทุกๆวันอยู่แล้วนะคะ ให้ด้วยใจดูไปด้วยกัน วันนี้เขาบอกว่าคำคมเนาะ อย่ามัวตามหา คนที่ใช่นะคะ ระวังคนที่จริงใจนะ จะหลุดมือนะ มัวแต่จำนะคะ แต่เจ็บกับเรื่องเก่าๆนะคะ แล้วเมื่อไหร่เล่าเราจะเจอความสุขนะคะ ที่แท้จริงแล้วก็เจอความรักที่ใหม่ๆใช่ไหมอ่า หลายๆท่านก็แบบว่าอาจจะแบบวันนี้อาจจะเป็นมามุ่งวิ่งนะเกี่ยวกับความรักสักนิดนึงนะคะเนาะอ่าจริงไหมบางคนอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้นะเนาะคนเรานะคะ มักมีเวลาให้กับสิ่งที่สนใจเสมอนะ แต่สำหรับสิ่งที่ไม่สนใจก็แค่บอกว่าไม่มีเวลา จริงไหมคะ หลายๆคนเป็นนะอ่า หลายๆคนมีเวลากับสิ่งที่แบบตัวเองสนใจนะคะ อะไรที่เราไม่สนใจเราก็บอกไม่มีเวลาหรอกนะ มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะ หลายๆคนก็จะไปเสดด้วยถ้อยคำนี้ใช่ไหม ไม่มีนะคะ เจอไหม นะ ตั้งแต่หนูจะความได้นะคะ หนูก็เนี่ยแหละ ถ้าเราแบบไม่สนใจอะไรเราก็โอ๊ยไม่มีเวลาหรอกเนาะ เวลาเรามีค่าเสมอนะ มีเวลาไปทำอย่างอื่นมากกว่า <laughs> วันบางท่านเนี่ย ไม่มีเวลาหรอกเว้ยอย่าเพิ่งมาคุยกับฉันตอนนี้ฉันไม่มีเวลา เพราะว่าฉันสนใจคนบ้าหวยอยู่นะ ฉันกำลังดูน้องเอ๋อยู่นะกำลังเตรียมจดเลยน้องเอ๋พูดเร็วนะ ไม่รู้ว่าน้องเอ๋จะมาตอนไหนนะ พี่ก็เตรียมจดเสมอ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมแล้วก็เป็น เอฟ ซี ยาวๆนะ ข้ามปีมาเลยนะ ข้ามปี ข้ามปีแล้วข้ามปีนะ อยู่กันไปยาวๆนะคะ เนาะครองคู่กันไปนะสำหรับคนบ้าหวยรวยแน่นอน สมุดปากกาเตรียมพร้อมหรือยังจ้าวันนี้ เตรียมสมุดปากกามาเตรียมพร้อมด้วยนะ <laughs> อย่ามองหน้าสวยๆเพลินนะคะนี่หน้าสดยังสวยนะคะนี่อ่าไม่ต้องมีใครชมเราเราชมตัวเองนะคะกระจกกระจกมีไว้ส่องนะคะส่องความสวยแล้วก็ส่องเราได้นะคะเนาะ วันนี้เรามาดูผลซิว่าเมื่อวานที่แปดนะคะลาวสตาร์ สามตัวบนนะคะออกอะไรจ๊ะ หกศูนย์เก้า ล่างออกสองเจ็ดนะคะซึ่งเข้าวิ่ง วิ่งหกมานะเจาะไม่เข้าต้องขออภัยเรามาดูกันต่อสำหรับแนวทางวันนี้วันที่เก้า ลาวสตาร์เด่นเจ็ด ลอง แปด เน้นเจ็ดหก เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง ลอง แปดเจ็ด แปดสอง แปดเก้า กัน เจ็ดห้า แปดศูนย์ สองเจ็ดแปด หกแปดเก้า เก้าแปดศูนย์ วันที่แปดนะคะผลลาวจำปาสักออกห้าเจ็ดหกล่างออกหนึ่งห้าซึ่งเข้าวิ่งรูทนะคะหนึ่งมานะเจาะไม่เข้าก็ต้องขออภัยนะสายวิ่งสายรูทก็ยินดีด้วยนะคะปรบมือสิคะรออะไร อย่างน้อยก็ได้ปรบมือกันสักนิดหน่อยนะ อ่าวิ่งไว้ก่อนวิ่งไว้ก่อนวิ่งไว้ก่อนโอมเพียงวันนี้จงมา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 เพียง ไล่ <laughs> คาถานะคะ อ่ะดูกันต่อนะสำหรับแนวทางที่เก้าเราจะปาสักเด่นสาม ลองสี่ เน้นสามสอง สามเจ็ด สามแปด ลอง สี่สาม สี่หก สี่ห้า กัน สามศูนย์ สี่หนึ่ง แปดสามสอง หกสี่สาม ศูนย์สามเจ็ด ฮานอยพิเศษต่อเลยนะคะสำหรับแนวทางวันที่แปด สามตัวบอกเจ็ดเจ็ดห้าล่างออกศูนย์หกนะคะซึ่งเมื่อวานไม่เข้านะเรามาดูกันต่อนะคะสำหรับวันที่เก้าแนวทางวันนี้จะมาไม่มาจะมาไหมจะมาเปล่านะคะก็ลุ้นไปพร้อมกันนะจ๊ะเพราะว่า เรานะคะแนวทางเดียวกันอยู่แล้วนะคะสายเดียวกันอยู่แล้วมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะจ๊ะดูกันต่อนะคะใครมีใจก็ตามมานะคะใครไม่มีใจก็หยุดไว้แค่นั้นนะ <laughs> สำหรับแนวทางวันนี้ฮานอยพิเศษเด่นศูนย์ ลองเก้า เน้นศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ด ลอง เก้าศูนย์ เก้าแปด เก้าหนึ่ง กัน ศูนย์สี่ เก้าเจ็ด สองศูนย์เก้า สี่ศูนย์ห้า แปดเก้าหนึ่ง ต่อไหมจ๊ะ ต่อไหมจ๊ะ อ่า เรามาต่อกันด้วย มาเลดีกว่า มาเลกันก่อนเนาะ เราไปดูผลย้อนหลังซิวันที่หก ซึ่งออกวันพุธที่แล้วนะคะ มาเลออกสี่แปดสี่ล่างออกสองศูนย์ ซึ่งเข้าอะไรจ๊ะ เข้าวิ่งรูทนะคะ แปดมาเนาะ เจาะไม่เข้าต้องขออภัย เรามาดูกันต่อวันนี้เลย จะมาไหมนะ ต้องมาสินะ จะมาไหม ต้องมาสินะ ไม่มีใครบอกว่า โอ้ยขอให้ไม่มานะ จริงไหม ก็ต้องบอกขอให้มา ขอให้มาใช่ไหมคะ ขอให้รวยๆ ขอให้เฮงๆนะจ๊ะ สำหรับวันนี้แนวทางมาเลเซียเด่นเจ็ด ลองแปด เน้นเจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก ลอง แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า กัน เจ็ดห้า แปดสอง สองเจ็ดสาม แปดเจ็ดหก หนึ่งแปดเก้า ยาวต่อมานะ ยาวต่อมาเลยสำหรับฮานอย ฮานอยจ้า สามตัวบนว่าออกเจ็ดสองหกล่างออกสองเจ็ดนะ เมื่อวานหลุดนะ เพราะว่าวนเวียนกับสองหกสองเจ็ดสองหกสองเจ็ดสองหกสองเจ็ดนะ น่าจะเบิ้ล แนวทางวันนี้น่าจะเบิ้ล ใครมีทุนก็เบิ้ลไว้นะ ถ้าไม่มีทุนก็เล่นตามไป วิ่งไว้ก่อน วิ่งไว้ก่อนนะจ๊ะ วิ่งไว้ก่อนได้ถอนทุกวันแน่นอนค่ะ อันนี้หนูอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ไม่มโนแล้วก็ไม่ เขาเรียกว่าไม่แบบ สร้างความหวังให้กับท่านผู้ชมอะว่าต้องมาต้องมาต้องมา คือเราอะให้ท่านผู้ชมเล่นแบบว่าตามสเต็ปอย่างที่เราบอกนะคะ แล้วก็เราเป็นแค่แนวทางซึ่งไม่บอก ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าเลขจะออกอะไร แต่เราก็คำนวณคำนวณเต็มที่นะคะ ให้วิ่งไว้ก่อนนะคะ วิ่งได้ตลอด ถึงจะได้น้อยแต่ก็ได้ทุกวันนะจ๊ะ อ่ะ สำหรับวันนี้แนวทางวันที่เก้า ฮานอยนะ เด่นเจ็ด ลองแปด เน้นเจ็ดหก เจ็ดห้า เจ็ดแปด ลอง เจ็ดสาม แปดสอง แปดศูนย์ กัน เจ็ดหนึ่ง แปดเก้า ห้าเจ็ดแปด สี่เจ็ดหก สองเจ็ดสาม และแนวทางสุดท้ายท้ายสุดนะคะสำหรับฮานอย VIP นะคะซึ่งออก สี่สองศูนย์ ล่าออก หนึ่งแปด เข้าวิ่งสี่ วิ่งนะคะวิ่งได้ถอนตลอดนะจ๊ะสำหรับแนวทางวันนี้แนวทางสุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ฮานอย VIP เด่นสาม ลองสี่ เด่นสามสอง สามศูนย์ สามเจ็ด ลองสี่สาม สี่ห้า สี่หก กัน สามแปด สี่เจ็ด เก้าสามสอง หกสามศูนย์ สองสามแปดนะคะก็ท้องฟ้านะคะยังไม่เหมือนกันสักวันนะคะก็เหมือนชีวิตเรานี่ค่ะมีขึ้นมีลงนะคะแล้วก็ชีวิตคนเรานะคะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะจงเชื่อมั่นและศรัทธาในสิ่งที่เราชื่นชอบนะคะสิ่งที่เรา ที่ใจเราชอบนะคะทุกอย่างจะสำเร็จดังใจเราปรารถนานะคะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอให้ท่านผู้ชมนะคะร่ำรวยเฮงๆรวยๆสมใจหวังอย่างที่ตัวเองหวังไว้นะคะก็ลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีค่ะ